ทีนี้ไปดูสีสันของการแข่งกีฬาสีนะครับของน้องๆอนุบาลกันบ้างนะครับ ไปดูการแข่งขันกีฬาอนุบาลสุดฮาต้องบอกว่างานนี้ทั้งร้องทั้งเล่นส่งไม้ผลัดผิดสีด้วย ขณะที่เหล่าพ่อแม่ผู้ปกครองและก็ครูก็ต่างส่งเสียงกรี๊ดอย่างสุดเสียง ส่งแรงใจให้กับทัพนักกีฬาตัวน้อยวิ่งเข้าสู่เส้นชัยครับ บรรยากาศที่สนามกีฬาติลสุรานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับก็จะเห็นเป็นภาพสุดน่ารักของนักเรียนอ่าเป็นน้องๆอนุบาลเตรียมอนุบาล หนึ่งถึงสาม ของโรงเรียนแจ้งวิทยา ในการแข่งขันกีฬาสีกัลประพฤกษ์เกม บรรยากาศอย่างที่เห็นครับเป็นไปอย่างสนุกสนานเลยทั้งครูทั้งผู้ปกครอง ต่างก็ลุ้นเชียร์สุดใจนะครับโดยเฉพาะครูผู้ปกครองเนี่ยสนุกกว่าเด็กๆอีกนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหลานของผู้ปกครองที่ไปชมไปวิ่งนี่แหละครับ
ค่ะ
โดยบรรยากาศการแข่งขันวิ่งผลัดชาย แปดคูณห้าสิบ เมตรของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สอง นั้น จังหวะที่นักวิ่งออกตัวส่งไม้ผลัด ก็เคี่ยวกันอย่างสูสีนะครับ แต่ก็ต้องฮากับตอนที่เห็นว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยส่งไม้ผลัดเนี่ยผิดสี
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปส่งให้สีชาวบ้านเขา
ค่ะ
ทำเพื่อนเนี่ยในสีตัวเองก็สุดเซ็งนะครับ ขณะที่ผู้ปกครองครูประจำสีก็ต่างก็วิ่งให้สู้สุดใจถึงเส้นชัยเลยนะครับ
อืม บางทีตอนวิ่งมาเล็งแล้วค่ะ แต่ว่าพอถึงทีก็อาจจะส่งผิดกันบ้างนะคะ
ใช่ <laughs>
บางส่วนเนี่ยต้องบอกว่าได้มีการเริ่มร้องไห้กันด้วยนะ
อืมนี่
เออตอนแรกก็สนุกดีหลังๆเริ่มร้องไห้แล้ว
ครับ
ครูก็ต้องมากล่อมมาหลอกล่อกันทุกวิถีทางค่ะ กว่าจะยอมวิ่ง สุดท้ายพอถึงจังหวะรับไม้ก็หยุดร้องเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ
ครับ
ตั้งใจวิ่งส่งต่อไม้ให้เพื่อนเข้าเส้นชัยได้อย่างงดงามค่ะนี่
นี่ก็จะมีเด็กๆก็ไปร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็เหมือนจับปูใส่กระด้งนะครับ
ค่ะ
บางคนก็ควบคุมได้ บางทีควบคุมไม่ได้ปากคว่ำกันบ้าง
อืม บางทีก็มีงอแงร้องไห้บ้าง
เออ ก็ต้องมาปลอบใจกัน นี่ก็เป็น
อืม
สีสันเล็กๆจากน้องๆนะครับที่ไปร่วมการแข่งขันของโรงเรียนเตรียมอนุบาล
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม ของโรงเรียนแจ้งวิทยานะครับ
น่ารักมากๆค่ะ